ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Dynasty วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสหนึ่งในซีดานรุ่นใหม่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี Nissan Axea สองพันยี่สิบหก รถที่ Nissan ตั้งใจพัฒนาให้เป็นตัวแทนของความทันสมัย ความพรีเมียมและความคุ้มค่าในตลาดที่กำลังแข่งขันดุเดือดที่สุด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Axea สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิด Dynamic Elegance ที่ผสานความสปอร์ตและความหรูหราในแบบเดียวกัน กระจังหน้า V-Motion รุ่นล่าสุดถูกปรับให้มีความกว้างและความดุดันมากขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ Daytime Running Light ดีไซน์รูปตัว C ทำให้ตัวรถดูล้ำยุคและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เส้นสายด้านข้างที่คมชัดช่วยเพิ่มมิติให้ตัวรถดูมีพลัง และด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย แอล อี ดี แบบเชื่อมต่อเต็มความกว้างที่ให้ความรู้สึกหรูหราเหนือระดับ เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ให้ทั้งความสวยงามและความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวาง โปร่งสบายและการตกแต่งที่พรีเมียมเกินความคาดหมาย คอนโซลกลางดีไซน์มินิมอลแต่ดูหรูหรา ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วแบบ Floating รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่ให้ข้อมูลครบถ้วนและปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ D-Cut เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง พร้อมระบบปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อป และที่สำคัญคือระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์ด้านหลังที่จะทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสบาย Axea สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นระบบชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี-C รอบคันระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ และระบบสั่งการด้วยเสียงที่รองรับการสั่งงานหลายภาษา ทำให้การขับขี่สะดวกและทันสมัยยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Nissan Axea สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล อีกทั้งยังมีตัวเลือก e-POWER Hybrid ที่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดแบบใหม่ของ Nissan ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันอย่างน่าประทับใจ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย Axea สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบ Nissan Intelligent Mobility เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบแจ้งเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้คุณมั่นใจในทุกเส้นทางที่ขับขี่ ด้วยดีไซน์ที่สวยงามเหนือระดับเทคโนโลยีครบครันห้องโดยสารที่พรีเมียมสมรรถนะที่ตอบสนองได้ดี และความปลอดภัยที่จัดเต็ม Nissan Axea สองพันยี่สิบหก จึงเป็นซีดานที่พร้อมท้าชนคู่แข่งทุกแบรนด์ในตลาดปีนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่า Axea สองพันยี่สิบหก มีดีพอที่จะขึ้นแท่นหนึ่งในซีดานที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม Car Dynasty เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก